ดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยประเด็นที่หลายๆคนถามผมเข้ามามีทั้งถามมาในเฟซส่วนตัวด้วย <laughs> ถามว่า พี่ครับคือพอดีผมเห็นทีมเนี้ยครับผมมันเป็นทีมที่ผมอวยแล้วก็มันโดนใจผมมากๆเลยครับผม ผมขอเรียกชื่อทีมนี้ว่าทีม Four Queen หรือว่าทีม4ราชินีแห่งความสวยงามแห่งความอาร่าพี่ว่าทีมนี้มัน work ไหมครับมันเล่นได้จริงไหมครับ โอเคก็มีคนถามผมเข้ามาก็เดี๋ยวจะมาให้คำตอบในคลิปนี้แล้วก็มีทั้งคนที่ถามผมว่าเฮ้ย ทีมเนี้ยมัน เหมาะกับการเอามาเล่นใน MOC ไหมทำไมถึงไม่เคยเห็นออตโตเล่นทีมนี้ใน MOC เลยผมก็จะพูดถึงภาพรวมของทีมนี้ให้ว่าทั้งใน fiction และทั้งใน MOC มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาจริงๆตัวผมอะเล่นทีมนี้ตั้งแต่ fiction มันเข้าครั้งแรกเข้าวันแรกแล้วครับแล้วเรื่อง work ไม่ work เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ผมเล่นจริงๆเลยละกัน ถามว่ามันโหดจริงไหม ก็ต้องรอดูและผู้เล่นอวยกันไปเองหรือเปล่า มันคุ้มที่หยิบมาเล่นขนาดนั้นไหม ไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันผมมีข่าวดีมาแจ้งให้กับเพื่อนๆครับตอนนี้ทางเกม Honkai Star Rail ครบรอบ1ปีมีการ repack คูณ2เป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่เหมาะเหม่งมากๆทาง PowerPay พร้อม support เพื่อนๆครับสามารถเติมเกมนี้แบบ UID ได้คือไม่ต้องใช้ ID ไม่ต้องใช้ pass เลยเพื่อนๆแค่ใส่เลข UID แล้วเดี๋ยวเพชรเนี่ยมันจะเด้งเข้า ID เพื่อนๆเลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า ID ของเราจะโดนแฮ็กจะโดน refund จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีครับผมเติม PowerPay มาปีกว่าๆแล้วเพื่อนๆสามารถใช้โค้ดออโต้เป็นส่วนลดได้ด้วยครับผมใครอยากใช้แพ็คคูณ2แพ็คเหมาๆนะครับตอนนี้คุ้มมากๆหรือจะเติมแพ็คไหนก็ตามใช้โค้ดออโต้ได้รับส่วนลดหมดเลยกดเองว่องไวทันใจไม่ต้องรอคิวเติมที่ PowerPay เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเอาเป็นโหมดแรกก่อนนะครับโหมด fiction ผมได้ลองเล่นตี้ทีมนี้ตั้งแต่ fiction มันเข้าตั้งแต่วันแรกแล้วอย่างที่บอกไปและผมเล่นแบบ auto ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอทีม อาร่าทีมหรือทีม4 Queen เนี่ยนะครับทีมเนี้ยสามารถที่จะปล่อย auto สบายๆได้ 40,000 แต้มเลยอันนี้ yomi ของผมมากลุ่มดาว E0 นะแม้ว่าผมจะเปิดกาชา E6 มาแต่ผมยังไม่ได้อัพกลุ่มดาวนะครับผมเก็บให้มันเป็น E0 ไว้เพื่อทำคอนเทนต์ก่อนส่วนทีมบนน่ะแน่นอนว่า meta มันจะเป็น meta ของอาร์เจนติครับคืออาร์เจนติอ่ะต้องยอมรับจริงๆเขาเป็น King of Fiction เลยตั้งแต่ตัวละครเข้ามาครั้งแรกยังปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็น meta อยู่ตลอดมันด้วยความที่อาร์เจนตินั้นเป็นสายแบบ ulti รัวๆสแปมได้รัวๆเคลียร์มอน wave ได้รวดเร็วมากๆนะครับแล้วให้เรานั้นตั้ง auto แบบที่ผมตั้งได้เลยก็คือให้หัวมา boost Energy ให้กับอาร์เจนติแล้วก็ boost ATK 40% แล้วก็ให้ทิงหยุนเนี่ยมา boost Energy ให้ด้วยเหมือนกันครับ ทีนี้จะเอาตัวโบรเนียหรือจะเอาตัวฮานาบิมาดึง turn ก็ได้แล้วเราก็ปล่อย auto ไปเลย อาเจติอ่ะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะด้วยความที่ตัว เนี้ยมันเก่งตั้งแต่ E0 แล้วมัน auto ได้ในทุกๆ patch เลยนะครับ มันสามารถที่จะ auto แต้มเต็มได้ตลอด อันนี้ก็ต้องยอมเขาไปแหละ ก็ผมจะไม่ได้พูดอะไรถึงอาเจติเยอะเนาะ แต่ว่าจะเล่นให้ดูว่าที่ผมปล่อย auto อ่ะมันโหดจริงๆ มัน ทำแต้ม 40,000 แต้มเต็มได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ และทำได้ในทุกๆ patch ด้วย ถ้าเกิดใครปั้นตี้แบบฟูๆเนาะสำหรับตี้อาเจนตินะครับ key หลักๆก็จะมีหัวหัวแล้วก็ทิงหยุน 2 ตัวเนี้ยที่ทำให้อาเจติเนี่ยเฉิดฉายในทุกๆ fiction ที่ผ่านมายันปัจจุบัน อ่ะเนี่ยครับจบห้องบนได้แบบง่ายๆสบายๆเลย อ่ะเรามาดูอาร่าอาร่าทีมนะครับ หรือ 4 Queen 4 Queen เนาะ4ราชินีสุดเบิ่มๆ <laughs> ของเรา มันเล่นได้จริงไหมอ่ะผมปล่อย auto เลยนะ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ วิธีการเล่นตี้ทีมทีมนี้ก็คือ ให้เรานั้นปรับรองเท้าของโยมิเป็นรองเท้า speed มันจะใช้แตกต่างกัน ถ้าโยมิเล่นใน MOC จะเป็นรองเท้า ATK แต่ถ้าเกิดโยมิเล่นใน fiction มอนมันเปลี่ยน wave เยอะนะครับ จะเป็นรองเท้า speed มันจะคุ้มค่ามากกว่า อ่ะ ก็คือผมใช้บิวตามปกติเลยโยมิ E0 แล้วก็ปั้น cri rate cri damage ปั้น ATK นะครับ ส่วน Kafka กับ BlackSwan ก็เน้น balance แล้วก็ทำ ATK เยอะๆ แล้วเราก็เนี่ยยืนดูมอนตาย ถามว่ามันเล่นได้จริงไหม มันเล่นได้จริงครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น การทำ damage ของทั้ง Kafka และ BlackSwan อ่ะมันจะมีการแปะ debuff เกิดขึ้น แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยเติม stack ให้กับโยมิ มันก็เลยจะสลับกันทำ damage ต่อมอนต่อ wave เรื่อยๆครับ มันแรงแบบแรงมาก แล้วก็สามารถใช้เป็นเหมยเอามา buff ได้เลย เพราะยังไงเดี๋ยวมอนมันตายอยู่แล้ว ถามว่า ไม่มีเหมยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหมก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะใส่ตัว save เข้ามา หรือใส่ ตัวโล่ตัว heal อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเล่นแบบนี้เลยก็ได้ครับ แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าในการ auto เนี่ยมันจะมีจังหวะที่แต้มมันไม่พอด้วย อย่างเมื่อกี้คุณเห็นป่ะว่า auto มันมี Kafka โจมตีปกติไปทีนึงนะครับ แต่ถามว่ามันถึงขั้นที่แบบต้องซีเรียสขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นมาด้วยที่สเกล ทีม 4 Queen นะครับ มัน spam damage กันแบบเรื่อยๆ แล้วมี buff จากเหมยอะแล้ว ulti ของโยมิมันมารัวๆๆๆเลย ยังไงก็สบายอยู่ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้สังเกตเลือดตัวละครในทีมด้วย แม้จะไม่มีโล่ไม่มี heal เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเลือดในทีมจะแดงไหม หรือจะมีตัวละครที่ตุยเย่ไปก่อนหรือเปล่านะครับ จากที่ผมได้ test มา ผมว่าทีมนี้อวยกันไปเองหรือเปล่า ผมมองว่าทั้งอวยและทั้งเก่งด้วย คืออวยหยิบมาเล่นได้ เป็นทีมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทีมอวยที่หยิบมาใช้งานได้จริงใน fiction อะจริงๆถามว่าเล่นใน MOC ได้ไหมมันก็ได้ แต่ผมจะมีเทคนิค ที่รู้สึกว่าถ้า MOC อ่ะมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เล่นแล้วดูค่อนข้างที่จะ work กว่านะครับเดี๋ยวเราดู fiction ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็สบายๆเลย ถ้าเกิดใน ID ใครนะมีอาร์เจนติเนี่ยโหค่อนข้างคุ้มเลยในเชิงของการปล่อย auto ใน fiction นะครับ มัน 40,000 ห้องบนได้แบบ ตลอดเลยทีเนี้ยห้องล่างก็อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบคาฟก้าสลับ ulti ไปนะครับมอนแทบไม่ได้เล่นเลย พอคาฟก้า ulti แล้วก็เนี่ยโยมิ ulti ต่อ แล้วก็เดี๋ยวซ้ำด้วย BlackSwan อีกเดี๋ยวมอนก็ตายแล้วอ่ะนี่สรุปเนาะทีมนี้นะครับอาร่าทีม4 queen 4 queen ของเราสามารถ auto ได้แต้มเต็มเลย ข้างบนอาร์เจนติ 40,000 ข้างล่าง ตีทีมนี้ก็ 40,000 รวมกันกลายเป็น 80,000 แบบชิวๆเลย อันนี้คือ E0 นะครับอาร์เจนติก็ E0 โยมิก็ E0 นะ และมาอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด MOC นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมา test กันในชั้น 12 ครับ โดยที่ผมจะแบ่งทีมตามนี้ ห้องบนผมเล่นเป็นทีม Full Dot ก็คือเป็นตี้ทีม dot ที่เก่งที่สุดในเกมเลยนะปัจจุบันนี้ และตี้ล่างเนี่ยผมจะเอาโยมิไปลงข้างล่าง ถามว่าเอาโยมิไปเล่นข้างบนมันศูนย์ cycle ได้ไหมมันศูนย์ได้ มันทำได้จริงๆ แต่ คุณเชื่อผมปะต่อให้มันไม่มีโยมิอ่ะตี้ทีม Full Dot นะครับมันสามารถจบศูนย์บนได้อยู่แล้วเว้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ในมุมของผมนะถ้าอวยก็เล่นไปได้เลยไม่ต้องคิดไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะอยากเล่นก็เล่นเถอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมองในเชิงแบบ meta ด้วย แล้วก็มองในเชิงแบบใช้ประสิทธิภาพให้เต็มที่ทั้ง 2 ทีมทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าแบ่งโยมิไปลงล่างอ่ะโยมิสามารถที่จะจบแซมในศูนย์ cycle ได้ไงถ้าเกิดคุณปั้นโยมิ E0 แบบฟูๆครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบบอยากได้ความ challenge อยากได้ damage ต่อ cycle สูงๆก็คือเนี่ยเอา full DoT เนี่ยมาเล่นห้องบน คือการเล่นทีมนี้มันแรงแบบมันแรงพอแล้วโดยที่ไม่ต้องมีโยมิเลยนะครับ เล่น BlackSwan แล้วก็ตามด้วยคาฟก้าเงี้ยเห็นนะคุณดูดิมอนมันโดน DoT แล้วรอบนี้มันมี buff ที่มันเกี่ยวกับ DoT ด้วยไง พอหมูมันระเบิดมันก็โดน DoT เข้าไปอีกนะครับ ทีมเนี้ย damage มันล้นแล้วเนี่ยคุณลองสังเกตว่ามอน wave แรกอะ แป๊บๆก็จะตายแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้คาฟก้านะครับกด skill E ทีหนึ่งมอนก็ตุยเย่แหละ แล้วเดี๋ยวพอมาถึงมอน wave ที่ 2 คือหยันชิงนั่นเองหยันชิงเราก็ให้หัวหัวเนี่ย boost energy ทั้งทีม แล้วก็ boost ATK 40%ไปนะครับ แล้วก็ใช้ ulti ของ BlackSwan เพื่อทำการยืด Arcana ออกไป แล้วคุณรอดูนะ ว่าหยันชิงมันก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม คือต่อให้มันไม่มีโยมิอ่ะคุณดูสภาพหยันชิงมันก็โดนกระทืบแบบยับยับแล้วอ่ะครับก็เอา skill E ไปปั๊มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เหมยนั้นตีปกติ แล้วก็กด ulti ไปเพื่อทำการ buff คุณเห็นปะว่าทีม full DoT อ่ะมันสมบูรณ์แบบมันเป็นทีมที่ผมมองว่าถ้าให้เรามานั่งจัด tier list ในแต่ละทีมอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นทีม top top เลยที่เก่งแบบสุดๆ ใน top top ในเกมเลยนะครับ มันเป็นทีมที่ต่อให้ชนะธาตุหรือแพ้ทางธาตุหรือยังไงอ่ะมันลงได้หมดเลย เห็นปะอย่างชิงแทบไม่ได้ทำอะไรทีมนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีโยมิอ่ะมันจบได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่าห้ามคุณเอาโยมิ <laughs> แบบมาเล่นกับทีมนี้นะมันสามารถเล่นได้ แต่จากที่ test มาก็คือ ถ้าจะเอาจบศูนย์ cycle มันไม่ต้องมีโยมิก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใน fiction โอเค ผมเห็นด้วย work เลย เล่นด้วยกันแม่งแบบ auto ได้แต้ม 40,000 อันนี้โหแบบโหดจริงกดไลค์ให้แบบ 800 ครั้ง 300 ครั้งเลยนะครับ อ่ะแล้วมาดูห้องล่าง ห้องล่างเนี่ย พอเราเอาโยมิมาแยกเล่นด้านล่างใช่ไหมโยมิเนี่ยเนื่องจาก scale damage ส่วนตัวของเขาเนี่ยมันสูงมากนะครับ เราสามารถที่จะเล่นเป็นทีมแบบ hyper เถื่อนๆได้เลยก็คือใช้เป็นเปล่าซิลวูฟแล้วก็ฮานาบิไม่มีฮานาบิก็ใช้เป็นโบรเนียได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่ามอนเนี่ยตีเราไปเมื่อกี้ทีหนึ่งเนาะแล้วก็ทีเนี้ยมาเรา combo เลยครับโอเคให้ฮานาบิดึงมาครับครบ 9 แล้วเดี๋ยวผมให้โยมินั่นปาดไปก่อนเลย คือถ้าเกิดคุณปั้นโยมิ E0 มาได้แรงพออ่ะมันสามารถจบแซมใน0 cycle ได้เลย มันจะกลายเป็นว่าคุณจบศูนย์ด้านบนหยันชิง และคุณจบศูนย์ด้านล่างทั้งแซมด้วยจริงๆถามว่าเกมนี้มันจะเป็นต้องจบเร็วจบไวหรือแรงขนาดนั้นไหมมันไม่ได้จำเป็น แต่ผมมองว่ามันเป็นการ challenge ของคนที่เข้าสู่โหมด end game ละ end game อ่ะมันไม่มีอะไรทำคือ end game เล่นยังไงมันก็เล่นจบครับ ปล่อย auto มันยังสามารถจบได้ดาวครบอยู่เลย ทีเนี้ยคน end game เนี่ยเขาเลยจะมี challenge กันก็คือทำ1 cycle ทำ0 cycle หรือบริหารแต้มบริหารจังหวะการออก turn บริหาร speed ทำยังไงให้มันสามารถจบได้เร็วได้ไวที่สุดอ่ะนะครับเดี๋ยวมาที่มอน wave 2แป๊บเดียวเนี่ยเรามาถึงแซมแล้วแซมโดนลด def จากซิวูไปแล้วนะครับทีนี้มีเปล่านะโดนตีอีกหนึ่งทีก็คือตอนนี้ทั้งทีมเราโดนตีไป2ทีแล้วนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะให้เปร่านะครับ กด skill ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวลด def ไปแล้วเดี๋ยวจะให้โยมินั้นทำการปาดมอนไปเลยครับ โอเค มากดตีไปซึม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 ปั้ม1,100,000โอ้โห คือตัวนี้เป็นตัว E0 ที่แบบเวอร์แบบเวอร์มากนะครับ แล้วดึง turn กลับมาอีกรอบนึงครับ แล้วปาดไปอีกครับ เนี่ยคุณเห็นป่ะว่าแซมอ่ะมันก็ทน damage ของโยมิไม่ไหว <laughs> คือต่อให้แซมมันจะเลือด1,600,000ก็จริงนะครับ แต่มันเจอทีมทีมนี้ไปอ่ะมันยืนไม่ได้เว้ย นะฮะเอาอ๋อโอเคอ๋อนี่ผมนะครับแต้มหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโจมตีปกติไปก็ได้เพราะสุดท้ายเดี๋ยวไงเราก็กด ulti ได้อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวแซมมันตายอยู่ดีครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ซิลวูฟนั้นทำการโจมตีปกติไปแล้วก็เดี๋ยวให้ฮานาบิดึงมาเนี่ยแป๊บเดียวมันจบแล้วเห็นปะถ้าเราเอาตี้ full DoT อะไปเล่นข้างบนแม่งจบไวมากแล้วเราเอาโยมิไปเล่นข้างล่างแม่งก็จบไวเหมือนกันมันเลยกลายเป็นว่า damage ต่อ cycle ทั้งทีมบนทั้งทีมล่างอะสูงแบบสูงปรี๊ดเลยครับ damage แบบล้นมอนไปแล้วมันเลยทำให้เราจบศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าทีนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่าอันนี้มันเป็น challenge สำหรับคนที่ end game แล้วนะครับ end game มันพอมันได้เล่นแบบแข่งกับเวลาหรือแข่งกับ turn หรือเรียกว่าทำ cycle ไวๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบลุ้นระทึกความสนุกขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าจำเป็นต้องเล่นแบบนี้ไหมก็ไม่จำเป็นเด้อสรุปทั้งหมดในคลิปนี้ Four Queen อาร่าร่าทีมเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้จริงและใช้งานได้จริงใน fiction โคตรโหดแล้วผมเชียร์ให้เล่นด้วยเป็นทีมที่อวยและเป็นทีมที่ใช้งานได้จริงทั้งอวยทั้งจริงนี่คือแบบโอ้โหดีหมดดีงามพระรามแปดเลยนะครับ ดีแบบโคตรดีอ่ะอันเนี้ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อวยเลยโอเคไหมใช้ได้จริงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในมุมผมอะในการเล่น MOC อะถ้าแบ่งตี้อะมันจะ strong มากกว่าในเชิงของ damage ทั้งตี้บนและตี้ล่างนะแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับแต่ละ ID ด้วยคือบาง ID ก็อาจจะมีทีมไม่เยอะใช่ไหมก็อาจจะเล่นตี้นี้ไว้ห้องบนหรือตี้ล่างก็อาจจะเป็นมังกรหรือเป็นตัวละครตัวอื่นนะมันก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำศูนย์ทั้งล่างทั้งบนนะครับโดยที่โยมินะเป็นกลุ่มดาว E0 นะ นี่แหละก็คือแบ่งกันเล่นอ่ะโอ้โหแม่ง สงสารมอนเลยครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคก็คิดว่าในคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้รับคำตอบไปสำหรับคนที่สงสัยว่ามันเล่นได้จริงมันใช้งานได้จริงไหมผมก็ได้ลองทดลองให้ดูแล้วนะครับว่า auto ใน fiction ได้แต้มเต็ม MOC จบ0 cycle ได้ scale damage บ้าบอคอแตกมากๆโหดและโคตรโหดเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับออโต้ด้วยนะครับในทุกๆการกดไลค์1ครั้งของเพื่อนๆที่เพื่อนๆกดให้ผมในคลิปนี้มันส่งผลต่อตัวผมเยอะมากๆครับมันเป็นการช่วยสนับสนุนสตรีมเมอร์ให้มีไฟ ในการทำคลิปออกมาเยอะๆในการทำคอนเทนต์ออกมาเยอะๆและช่วยทำให้คลิปนี้ถูกมองเห็นมากขึ้นใน YouTube นะครับใครที่กดไลค์ให้กันในคลิปนี้ผมต้องขอบคุณคุณจากใจจริงๆครับผมและใครที่กำลังหาวิธีการปั้นตัวละครในเกม Honkai Star Rail อยู่ทางช่องออโต้มี playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณอยากปั้นตัวไหนเราทำไกด์ทุกตัวละครไว้แล้วครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยวันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมมากๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและใน live stream ช่องออโต้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกัน bye
ฉันชอบเธอว่าฉันชอบเธอให้รู้ว่าเธอคือใจดวงเดียวที่ฉันนั้นคอยตามหาและเธอนั้นคือนางฟ้าที่ได้มองสบตาและเฝ้ารอ ว่าฉันชอบเธอว่าฉันชอบเธอ